ขอน้อมกราบพระพระครูด้วยความเคารพครับนมัสการภันเตอุโส เจริญธรรมสำนึกดีญาติธรรมทุกๆคน อาตมาสมณะขุนศึกนะฉายาอโยมโน เมื่อคืนนี้ก็พูดคุยไปแล้วเนาะ จริงๆพวกเราเนี่ย โชคดีใช่ไหม อย่างที่อาวุโสพูดมาเนี่ยมัน คนมีนิทานเรื่องราวโอ้ กว่าจะมาตรงล็อกเนี่ย ตรงล็อกเข้าหมู่กลุ่มเนี่ย ใช้เวลากี่ปี บางคนสิบปียี่สิบปีก็มี <laughs> กว่าจะเจอบางคนห้าสิบปี แต่มายี่สิบสามปีนะ ยี่สิบสามปีทางโลก มาเจอโศก ปีสี่หนึ่ง เห็นว่าภันเตสุขชาโนนี่ก็ ท่านก็เจอเนาะ ส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นนะเท่าที่ดูภันเตรุ่นก่อนๆเนี่ย ตอนนี้ก็อายุเข้าเท่าไหร่เจ็ดสิบอัพขึ้นเนาะ <laughs> เออเจ็ดสิบอัพขึ้นทั้งนั้นเลยภันเตใหญ่ อย่างภันเต ปณิโตก็เท่าไหร่เจ็ดสิบกว่ากัน เออ
ปีหน้า
ปีหน้า
ถ้าถ้าอยู่ถึงก็เจ็ดศูนย์
<laughs> โอ้ นั่นแหละ มันก็มีเรื่องราวมีนิทานมาอย่างนี้แหละ แต่องค์ประกอบน่ะ ตรงนี้สำคัญนะเราต้องมีองค์ประกอบนะ มีเหตุที่มาลงตัวเนี่ย มันก็ต้องอาศัยการสร้างใช่ไหม นะการสร้าง หรือว่าพระเจ้าตรัสว่าบุพเพกตบุญญาตา สิ่งที่เราได้ทำไว้แล้ว ถ้าคนไหนไม่ได้ทำเนี่ย เจออโศกหรือว่าเจอหมู่กลุ่มมิตรดีสหายดีก็ วนแล้ววนเล่าวนแล้ววนเล่าเป็นไงเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกออกเออเนี่ย แต่ความเข้าเข้าออกออกเนี่ยมันก็วนนะ อ่าวน ทำยังไงเราจะวน เข้ามาหาหมู่ให้ได้ ไม่รู้นะอาตมาเนี่ยอาศัยเรียกว่า ตายเป็นตาย อ่าสูตรเดียวเลยตายเป็นตายอาตมาเจอ หมู่กลุ่มแล้วเนี่ยเข้ามาเข้ามา อยู่ข้างนอกสามปีนะอาตมาบวชทางเถรสมาคมสามปี พอปีที่สามเนี่ยตัดสินใจเลย เข้ามาเลย ตายเป็นตายแหละมารูปเดียวเลย เข้าไปที่สันติอโศกเลย โบกรถจากหนองคายถึง รังสิต วันเดียว วันเดียวเลยนะ โบกจากหนองคายมาถึงรังสิต พอจากนั้นก็เข้าสันติอโศกเลย ตั้งแต่ปีสี่สามอ่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามอ่ะเข้ามา อยู่กับชาวอโศก เห็นว่า มันต้องมีองค์ประกอบอย่างเงี้ยสร้างเหตุ คนที่จะสร้างเหตุได้เนี่ย เป็นไง ตายเป็นตาย <laughs> ต้องตายเป็นตายอย่างที่ว่าเนี่ยนะไม่ต้องคิดมากนะถ้าคิดมากเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวให้ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะฟังญาติธรรมบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวทำนี่ก่อนเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน สัมภาระวิบาก อันนี้คือเหตุผล คือเหตุผล สำหรับคนที่ยังมีสัมภาระวิบากก็จะอ้างเหตุผลสิ่งเหล่านี้แหละ เท่าที่เห็นนะ สำหรับคนที่ยังมีอันนั้นจริงๆก็ไม่ว่ากันนะ ก็ยังทำหน้าที่เนาะยังมี สัมภาระวิบากที่ต้องจัดการให้ลงตัวอย่างเงี้ย แต่ว่าเส้นทางนี้ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ใครรู้สึกว่า ง่ายเส้นทางนี้ นะ ไม่มีเหรอ <laughs> เอาก็คิดให้มันง่ายไง <laughs> บอกว่าง่ายก็ง่ายแต่คิดว่าโอ้ยยากมันก็ยากเนี่ยใช่ไหม นั้นว่าใจคนเราเนี่ยมันเป็นประธานจริงๆนะใจของเราเนี่ยเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงเนี่ยที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ย มโนบุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายาเนี่ยใช่ไหม นั้นว่าใจเหมือน เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าใจ ไม่เอาแล้วเนี่ย จะให้ง่ายก็ ยากใช่ไหมเออเหมือนคนเดินทางนั่นแหละ คนเดินทางเนี่ยจะไป เออ ท้อไปละเออคิดสารพัดกลัว ตัวกลัวเนี่ยสำคัญ ตัวกลัวกลัวต่างๆกลัว เออ มันเป็นเหตุให้นักปฏิบัติธรรม ไม่เลื่อนฐาน ไม่เลื่อนฐานนะกลัวสารพัดกลัวเนี่ย โดยกลัวเนี่ย เพราะ ไม่รู้ ถ้ารู้แล้ว ไม่กลัว เนี่ยนั้นความกลัวเนี่ยเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่เคลื่อนไปไม่แล่นไป หรือพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเราไม่แล่นไปเพราะอะไร เพราะเราไม่พิจารณาให้มาก ทำให้มาก ซึ่ง ทุกอริยสัจนะ ทุกอริยสัจความจริงเนี่ย พิจารณาให้มากทำให้มากเข้าถึงความจริงอ่ะพูดง่าย เข้าถึงความจริงให้มาก ก็เหมือนเหตุเนี่ยที่ พันเตท่านเนี่ย เรามาเข้าถึงความจริงนะ ความจริงก็ต้อง ตายใช่ไหม ต้องตาย ความจริงเนี่ยเพราะว่าความจริงโอ้ย พิจารณาเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็ตาย ภาษานะอันนี้ภาษา <laughs> แต่ความจริงที่เราอยู่ปัจจุบันน่ะ มันเกิดยังไงมันเป็นยังไง ตัวนี้ เราไม่ได้ทบทวนไม่ได้พิจารณาให้มาก นั่นแล้วว่าในเส้นทางของศาสนาเนี่ย เราต้องสร้างเหตุ ต้องสร้างเหตุจริงๆ เหมือนอาตมาอยู่กับเรือเนาะอยู่กับเรือเนี่ยเรือต้องมีอะไรบังคับ
หางเสือ
หางเสือเรืออ่าเป็นคอยบังคับทิศทางให้เรือตรง อ่าถ้าเรือไม่มีหางเสือเนี่ยเคยลากเรือนี่ <laughs> โอ้ยแกว่งแล้วแกว่งอีกนะลากเรือ โอ้ พอมีหางเสือโอ้สบายแล้วเออลากเรือก็มีคนบังคับหางเสือให้ข้างหลังเนี่ยก็โอ้ตรงแล้วทีเนี้ย นั้นชีวิตเราก็เหมือนกันเนาะก็พยายามทำให้ถึงที่สุดแล้วก็ กล้าๆหน่อย <laughs> แล้วจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้กันทุกๆคนเจริญธรรม